โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมาย
คอกไก่ ไก่ไข่ มาเพาะพันธุ์
ตัวละสองร้อยนะครับ มีสิบตัว
โอ้ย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  เอาลงมากินข้างล่างพี่ โอ้ย มีสิบตัวนะครับ นี่มองไข่มันครับ เข้ามาเก็บไข่ครับ บ่แม่นไข่หมีดำหกเลยครับเนี่ย ไข่ไก่